สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนโขนติดหอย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  ยะองค์แตกเกษตรเซราะกราวร์กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ มีพรอันใดที่ประเสริฐในโลกนี้ขอดลบันดาลให้เพื่อนๆนะครับ ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งสิ่งใดขอให้สมดังจิตมุ่งหมายปรารถนาทำกิจการสิ่งใดขอให้รุ่งเรืองตลอดไป อย่าได้เจ็บ อย่าได้จนร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับผม แผนการในปี 65 นะครับ ในส่วนของตัวฟาร์ม ผมก็ จะขยายฟาร์มนะครับ ให้ไปอยู่ที่ทุ่งนานะครับ เพราะว่าถึงเวลาที่เราต้องขยายแล้วนะครับ เพราะว่าที่ทุ่งนามันจะทำงานได้สะดวกกว่านะครับ แล้วก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็เน้นหอยเป็นหลัก ก็จะมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหอย สัตว์น้ำ อีกหลายๆอย่างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วเป็นกำลังใจนะครับ แล้วผมจะได้หาข้อมูลมาเสิร์ฟ เพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับหอยหรือสัตว์ต่างๆนะ ผมพยายามจะหาข้อมูลมาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับผม ก็ช่วยกดติดตามกันไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวผมเองนะครับ ผมก็จะพยายามออกไปถ่ายทำฟาร์มหอยต่างๆ หรือเกษตรน่ารู้อื่นๆ มาเสิร์ฟเพื่อนๆ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ จะได้ ทำเกษตรแบบผสมผสานตาม แนวทางขององค์พ่อร.9ที่ได้ พระราชทานเป็นแนวทางไว้ให้เรานะครับ ซึ่งอันนั้นคือจุดมุ่งหมายที่ผมจะทำเกษตร ผมจะทำตาม รอยทางของพ่อที่ได้ให้ไว้นะครับผม ก็ช่วยกดติดตามแล้วเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม